สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนสวัสดีน้องๆทุกคนนะครับผม วันนี้จะมาพูดถึงปัญหาที่น้องๆนะครับ อาจจะเจอในเรื่องของการใช้เมาส์นะครับ ปกติเมาส์ที่เราเห็นนะครับ จะเป็นลักษณะนี้ใช่ไหมครับ ปัญหาที่เกิดกับเมาส์บางครั้งอาจจะเกิดจากการกดปุ่มผิดนะครับ แล้วเมาส์เปลี่ยนรูปทรงยกตัวอย่างเช่นสมมติว่าเราเขียนแบบนะครับในลักษณะของ Top View Top View คือตรงนี้ใช่ไหมครับนี่นะฮะแล้วถ้าเมาส์ของเราไปกดโดน ISO Draft เนี่ยครับเมาส์จะเป็นแบบนี้ ซึ่งหลักการการเขียน ISO Draft มันจะต้องควบคุมที่ฟังก์ชัน F5 แต่ถ้าเราไม่ต้องการที่จะใช้งานเขาเนี่ยนะครับ ให้เรากดอีกหนึ่งครั้งตรงนี้ เมาส์ของเราก็จะเป็นแบบนี้นะครับ อย่างที่ 2 อาจจะเป็นไปได้ที่เรากดปุ่ม Shift ค้างไว้นะครับ แล้วเมาส์ของเราเป็นแบบนี้ครับ เป็นลักษณะ ISO นะครับ แบบนี้ก็จะใช้งานยาก บางครั้งมันแค่เพี้ยนนิดนึงนะครับ วิธีแก้ไขเลื่อนเมาส์มาที่ปุ่ม View Control นะครับ คลิกซ้ายหนึ่งครั้งแล้วก็เลือก Top View นะครับ หลักการจะเป็นแบบนี้ในกรณีของการใช้เมาส์นะครับ ทีนี้บางครั้งเราพิมพ์ line นะครับ พิมพ์ L Enter หรืออะไรต่างๆ เรากดจากการใช้งานนะครับ ป้อนค่าผ่านในส่วนของ Dynamic Input เนี่ย มันก็จะโชว์ที่เมาส์ แต่ถ้าปุ่ม Dynamic Input นะครับ ไม่ได้เปิดก็คือปุ่มนี้นะครับ เป็นแบบนี้คำสั่ง L Enter หรือ line มันจะมาขึ้นที่ command line แทน แบบนี้นะครับ แล้ว command line ก็มีโอกาสหายด้วยนะ บางครั้งถ้า command line หายนะครับ เราก็ต้องเปิดเขาขึ้นมาโดย Ctrl บวก9นะครับ Ctrl บวก9หรือไปที่ Tool แล้วก็กดตัวนี้นะครับ Ctrl บวก9เนี่ยนะครับ ก็จะได้ command line กลับมานะครับ ปัญหาก็อาจจะมีตรงนี้ก่อนนะครับ ส่วนใครที่เจอปัญหาอื่นๆนะครับ ก็เอามาแชร์กันได้นะครับสำหรับปัญหาเรื่องเมาส์ก็อยู่ในส่วนของ playlist 108 ปัญหาการใช้งาน AutoCAD นะครับ ใครที่รับชมอยู่ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยเลยกัน เข้าไปดูเพิ่มเติมนะครับ จะเอาปัญหาต่างๆ มามัดรวมไว้ให้ใน playlist 108 ปัญหานะครับ ก็ลองดูอีกทีหนึ่งนะครับ ติดปัญหาอะไรก็ถามใต้คลิปวิดีโอมาได้นะครับ น้องๆทุกคนเนาะแล้วก็ขอบคุณในส่วนของอาจารย์หลาย ๆ ท่านนะครับ ที่ใช้สื่อการเรียนการสอนเพื่อนำเสนอ แล้วก็สอนน้องๆ ในรูปแบบของการใช้งานคำสั่งพื้นฐานด้วยนะครับผมเดี๋ยวเจอกันในวิดีโอตอนถัดไปครับ สวัสดีครับ